ไม่เห็นพีช One two three one two three go.
นี่นะครับ วันนี้เราอยู่ที่สุขุมฟาร์มนะครับ อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ นี่ที่นี่มีสตรอเบอรี่ให้เก็บนะครับ แต่ว่าตอนนี้สตรอเบอรี่หมดนะครับ เก็บไม่ได้นะครับ นี่ลูกพีชได้เก็บหนึ่งลูก อร่อยไหม
เกลี้ยงเลย
อร่อยนะครับ แล้วก็มีนั่งม้านะครับ มีกิจกรรมนั่งม้า มีให้อาหารสัตว์ต่างๆ แล้วก็มีอาหารขายด้วยนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน
อ๋อเก็บไม่ได้พี่โตถ่ายรูป
เยอะมากเลยค่ะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้น้องเก็บหนึ่งลูกให้ชิมให้น้องเก็บหนึ่งลูกให้ชิม
อ๋อ
พีชมาเร็ว
เอาลูกนี้แบบลูกเดียวนะ
พีชมา
หรอ
อ้าว
นี่นะคะ
โอ้ตัวไหนโชว์หน่อย โชว์หน่อย นี่ นี่อ้าว
ฉ่ำมากเลยลูกนี้แดงมากหนูเด็ดเลยค่ะ อืบอือฉ่ำเลย
โอ้ยเก่งจัง
<laughs> ติดมือทานได้เลยนะคะ ของเราไม่ได้ใช้สาร
ครับ ขอบคุณครับก็ยัง ขอบคุณครับยังสิงโต นี่นะครับ นี่วันนี้สิงโตมาขี่อะไรครับ
ขี่ม้าครับ
ขี่ม้า ลูกพี่ขี่ม้าไหม
จี
ขี่เหรอ กลัวเปล่าเนี่ย ไม่กลัวนะ
ไม่กลัวนะ
สิงโตกลัวม้าไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัวนะ
สวยมาก
ม้าร้องไงคะ ม้าร้องไง
หิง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 
แรง
ฮะ อะไรนะ อันนั้นมันแกะพีช นี่ ตัวนี้น้องโกโก้ครับ อ่า มีสีน้ำตาลแล้วก็สีขาวนะ
ลูกสีสีน้ำตาล
อ้าว
อ๋อเหรอเอาสีนะอันไหนขี่คนไหนขี่อันไหนนะ
นี่ นั่งตรงๆ
เดี๋ยวประคองให้ได้ครับ
ครับ นี่ โอ้โห โตเสียวไหม
ก็เสียวนิดนึงนะครับ
น่าเหรอ พี่เสียวไหมคะ
ไม่หรอกชอบ
พี่สนุกไหม สนุกเหรอ?
ไม่น่ากลัว
เป็นไงขี่ม้ามาสนุกไหมครับ
แต่ทำทำถึงตัวเจ็บมือเลยอ่ะ แบบ
ทำไมอ่ะ
กำที่จับแน่นเกินไป
อ๋อเกร็งใช่ไหมเกร็งเกร็ง
เกรงเสี่ยวใช่ไหมมันโยกใช่ไหมคะ
พี่เป็นไงคะ ฮะ สนุกเหรออ๋อ
ชอบไหมชอบเนาะไม่เคยขี่เนาะ
ดูดิ
เรามาตอนเช้านะครับปลาก็เลยหิวมากนะครับ
มันกินเช้าแล้วเร็ว
ไม่มีอะไรกิน เออปลาเริ่มตอดเท้าลูกพีชเท้าลูกพีชเริ่มแหว่งไปทีละนิดทีละนิดแล้วนะครับตอนนี้
นิ้วหายไหมลูก
ยังไงครับพี่โตความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
แจ็คสี
เฮ้ยของพี่พี่มาเต็มเลยอะ
อ้าวตอนนี้ของพีชมาเยอะแล้วนะครับ เห็นไหมครับโอ้มาเยอะแล้วมาเยอะแล้วพีช
พี่ตอพี่ตอนิ้วตรงนั้นมันทำไมมันไปอยู่แถว
พีชรู้สึกไงบ้างคะ
สบาย
นิ้วตรงนั้นของนิ้วซ้ายอ่ะ
สบายใช่ไหม
ทางซ้ายอ่ะ
โอ้ของพี่โตก็เยอะแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ครับนี่เมนูอะไรครับ
สเต็กไก่
สเต็กไก่นะครับ มีเป็นหอยทอดแล้วก็ ผัดไทย สเต็กเป็นไงบ้างครับ
เอาน้ำมาเปล่า
อร่อยดี น้ำหนูเหรอ
ผักสดอยู่ ใช่ไหม ครับเนี่ยกินผักเก่งมาก
อาเบียไม่กิน
ผัดไทยเป็นไงบ้างคะ
ดีค่ะพี่ชอบค่ะ
ผัดไทยอร่อยไหมครับพีท
เออ
อร่อยเหรอ อืมพีทชอบเส้นหรือชอบกุ้ง
ไม่กินกุ้ง
จับเส้น
ชอบเส้นนะพีทกินแต่เส้น
เลยจับผัก
ไม่ชอบกินผักด้วย นี่เป็นหอยทอดนะครับ นี่ดู
สาม
รอแป๊บหนึ่งกินให้ลมเป่าไปก่อนลูกไม่เป็นไรลูกเป่า
ทอดมากรอบแห้งดี ไม่มีน้ำมัน
ลมมันเย็นแป๊บเดียวเออไม่
ไม่อมน้ำมันเลยทอดดีมาก
กรอบกรอบ
กรอบ อร่อย
มันตกนะ นะบ้า
เด็ดเลยอันนี้นะครับ ใครมาอย่าลืมสั่งกันนะครับ
อืม